สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
หนุ่มแต่งแฟนรวย พ่อเจ้าสาวไม่เอาสินสอดคืน แถมแบกลูกเขยกลับบ้าน รู้เหตุผลยิ่งน่าอิจฉา แนวคิดอยู่โสดดีกว่ามีเมีย ยังคงมีอยู่ในทุกยุคทุกสมัย แต่ด้วยความก้าวหน้าของสังคม แนวคิดนี้จึงค่อยๆได้รับความนิยมน้อยลง ซึ่งไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงจิตใจที่เปิดกว้างมากขึ้น แต่ก็ยังช่วยลดแรงกดดันต่อผู้ชาย โดยไม่ต้องยึดติดกับภาระผูกพันที่โดนโยนใส่โดยอัตโนมัติ เช่นการดูแลบ้าน และค่าใช้จ่ายหลักๆของครอบครัว ล่าสุดภาพเจ้าบ่าวขี่หลังชายวัยกลางคนในวันแต่งงาน สร้างความปั่นป่วนในชุมชนออนไลน์ ชาวเน็ตแห่โฟกัสสีหน้าที่ไม่เป็นธรรมชาติสุดๆ สวมแว่นกันแดดปิดบังยังไม่มิด แต่เมื่อได้รู้ตัวตนของคนแบก และเหตุผลที่ทำแบบนั้น กลายเป็นประหลาดใจและพากันอวยพรให้ทั้งคู่ตามรายงานพบว่าเจ้าบ่าวที่สร้างความฮือฮาในโซเชียลเน็ตเวิร์กคือชาวจีนวัย สามสิบ ปี หลังจากปลูกต้นรักกับคู่รักมานานหลายปี เขาและแฟนสาวก็คิดจะแต่งงานกัน อย่างไรก็ดีฐานะครอบครัวของฝ่ายชายนั้นอยู่ในระดับปานกลาง ในขณะที่ในเมืองที่แฟนสาวของเขาอาศัยอยู่นั้น ราคาสินสอดอยู่ที่ สามแสน หยวน หรือประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาท ซึ่งถือเป็นตัวเลขปกติมากในพื้นที่นั้นแต่ในขณะเดียวกันนี่ก็ถือว่าเป็นเงินจำนวนมากเกินไปสำหรับครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยเช่นว่าที่เจ้าบ่าว อย่างไรก็ดีเพราะความรักของพวกเขาแข็งแกร่งมาก ทั้งคู่จึงไม่อยากเลิกกันเพียงเพราะครอบครัวเจ้าบ่าวไม่มีเงินค่าสินสอด และเนื่องจากหญิงสาวเป็นลูกคนเดียวของครอบครัว ดังนั้นเมื่อฝ่ายชายเข้าไปคุยกับพ่อแม่ของแฟนสาวแบบตรงๆ อีกฝ่ายก็แสดงความตั้งใจแบบตรงๆเช่นเดียวกัน โดยบอกว่าต้องการจะให้ลูกเขยแต่งเข้ามาอยู่กับครอบครัวโดยไม่ต้องมีสินสอดทองมั่นหรือสิ่งของฟุ่มเฟือยอะไรเลย ทางด้านพ่อแม่ของฝ่ายชายในตอนแรกพวกเขาไม่เห็นด้วยที่ลูกชายจะแต่งงานกับสาวชาวเมือง แต่เพราะเห็นถึงความรักที่แท้จริงของเด็กๆ สุดท้ายจึงต้องยอมรับและอวยพรให้อย่างจริงใจ อีกทางเนื่องจากพวกเขาไม่สามารถจ่ายค่าสินสอดของลูกชายได้ ดังนั้นจึงต้องปล่อยให้ลูกไปอาศัยอยู่กับครอบครัวของภรรยาอย่างไม่เต็มใจ แม้รู้ดีว่าลูกอาจถูกวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ก็ไม่มีทางอื่นที่สามารถทำได้แล้ว กระทั่งเมื่อวันแต่งงานมาถึง กลับมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น พ่อของเจ้าสาวเสนอตัวที่จะแบกลูกเขยกลับบ้าน ในขณะที่แม่เจ้าสาวก็คอยเดินเคียงข้างไม่ห่าง พร้อมให้กำลังใจและบอกว่าครอบครัวรักลูกเขยคนนี้มากแค่ไหน ในตอนนั้นเองที่พ่อแม่ของเจ้าบ่าวมองเห็นความจริงใจ และรู้สึกขอบคุณครอบครัวของลูกสะใภ้อย่างเงียบๆที่รักลูกชายของพวกเขามากขนาดนี้ในวิดีโอที่แชร์บนโซเชียลเน็ตเวิร์กจะเห็นว่าเจ้าบ่าวสวมแว่นกันแดด หลายคนคาดว่าเขาคงต้องการซ่อนน้ำตาแห่งความสุข ไม่ให้แขกคนอื่นๆในงานสังเกตเห็น อย่างไรก็ดีหัวข้อที่พ่อตาแบกลูกเขยกลับบ้าน ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่บอกว่าผู้ชายคนนี้ได้เจอกับภรรยาและครอบครัวที่ดีแล้ว อาทิเช่น เขาโชคดีจริงๆที่ได้รับความรักจากพ่อแม่ภรรยาไม่เพียงแต่พวกเขาจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ลูกเขยเท่านั้นแต่ยังรักและสนับสนุนอย่างมากอีกด้วยอีกคอมเมนต์บอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่โชคดีขนาดนั้นใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะเจ้าหนูอย่าทำให้แม่ของภรรยาผิดหวังเลยพวกเขาเป็นคนดีจริงๆคอมเมนต์บอกว่าพอเห็นแบบนี้พ่อแม่ของเขาก็ต้องโล่งใจในเรื่องการแต่งงานของลูกชายด้วยเป็นต้นอย่างไรก็ตามยังมีความคิดเห็นที่บอกว่าผู้ชายควรพยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นหากไม่เข้มแข็งพอที่จะแต่งงานก็ไม่ควรรีบเร่งในการแต่งงานเพราะการใช้ชีวิตแบบลูกเขยอาจจะสะดวกในตอนแรกเมื่อตอนที่ลูกเขยยังถือว่าเป็นแขกของครอบครัวภรรยาแต่วันหนึ่งในไม่ช้าตัวเขาเองนั่นแหละที่จะรู้สึกอึดอัดที่ต้องอาศัยอยู่ใต้หลังคาของภรรยา
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ดอท คอม ขอบคุณครับ